เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังความฉลาดล้ำของ เอ ไอ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีต้นทุนอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงต้นทุนด้านพลังงานที่มันมหาศาลมากๆ แล้วก็ไปดูทางออกที่อาจจะฟังดูเหมือนหนังไซไฟ แต่มันอาจจะเปลี่ยนโลกของเราไปเลยก็ได้ครับ คือทุกครั้งที่เราพิมพ์คำสั่งหรือถามคำถามง่ายๆกับ เอ ไอ เนี่ย เบื้องหลังมันไม่ได้สะอาดหรือเป็นแค่ดิจิทัลล้วนๆนะครับ จริง ๆ แล้วมันคือการจุดชนวนปฏิกิริยาลูกโซ่ที่สูบทรัพยากรทางกายภาพจริง ๆ บนโลกของเราไปแบบมหาศาลเลย ซึ่งมันคนละเรื่องกับภาพบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ดูเรียบง่ายของเราลิบลับเลยแหละครับ ลองดูตัวเลขนี่สิครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวเลขคาดการณ์นะครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบแปด บรรดาศูนย์ข้อมูลหรือ DATA CENTER เนี่ยอาจจะต้องใช้พลังงานมากถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังงานที่ผลิตได้ทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าตัวการหลักก็คือ เอ ไอ นี่แหละครับ แล้วไม่ใช่แค่ไฟฟ้านะครับ น้ำก็เหมือนกัน ดูตัวเลขนี่สิครับ ห้า ล้านแกลลอน นี่คือปริมาณน้ำที่ DATA CENTER ใหญ่ ๆ แค่แห่งเดียว อาจจะต้องใช้ในแต่ละวันนะครับ ย้ำว่าแค่เพื่อระบายความร้อนให้เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเอง โอ้โห เยอะมากๆเลย ประเด็นสำคัญก็คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ เอ ไอ เนี่ย มันกำลังสร้างวิกฤตด้านพลังงานขึ้นมาเงียบๆครับ แล้วก็กำลังบีบให้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ต้องเริ่มมองหาแหล่งพลังงานแบบใหม่ๆ ที่มันต้องบอกว่าสุดขั้วมากๆเลยทีเดียว และทางออกแรกที่หลายคนกำลังพูดถึงกันก็คือพลังงานนิวเคลียร์ครับ ใช่แล้วครับ พลังงานที่มนุษย์เรามีความสัมพันธ์ด้วยแบบทั้งรักทั้งกลัวมานาน แต่คราวนี้เราไม่ได้พูดถึงโรงไฟฟ้าแบบเก่านะครับ แต่เป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ ที่มันเล็กกว่าเดิมแล้วก็ยืดหยุ่นกว่าเดิมมากๆ เจ้านี่เรียกว่า เอส เอ็ม อาร์ หรือ Small Modular Reactor ครับ คือมันไม่ใช่โรงไฟฟ้าขนาดยักษ์มหึมาเหมือนที่เราเคยเห็นในอดีตนะครับ แต่ถูกออกแบบมาให้มันเล็กกระทัดรัดแล้วก็เป็นชิ้น ๆ เหมือนตัวต่อเลโก้เลย ซึ่งมันเหมาะมาก ๆสำหรับการเอาไปตั้งเพื่อจ่ายไฟให้กับ DATA CENTER โดยเฉพาะเลย และที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือข้อดีของมันนี่แหละครับ คือพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันแทบจะตอบโจทย์ทุกอย่างที่ DATA CENTER ต้องการเลยนะ อย่างแรกเลยคือมันให้ไฟได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีดับไม่มีสะดุด แล้วก็ยังใช้พื้นที่น้อยกว่าโรงไฟฟ้าแบบอื่นเยอะ แถมยังเป็นพลังงานสะอาดที่แทบไม่ปล่อยคาร์บอนเลยด้วย สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่แน่นอนครับ เหรียญย่อมมี สอง ด้าน ความท้าทายก็มีไม่น้อยเลยเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือเรื่องเวลา กว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยคาดว่าต้องรอถึงช่วงปี สองพันสามสิบ โน่นเลยนะครับ แถมเงินลงทุนเริ่มต้นก็สูงปรี๊ด แล้วก็ยังมีปัญหาโลกแตกเรื่องกากนิวเคลียร์ที่ยังหาที่เก็บถาวรไม่ได้ ไหนจะเรื่องกฎระเบียบใหม่ๆด้านความปลอดภัยอีก ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักเหมือนกันครับ เอาละครับ จากเรื่องบนดิน ตอนนี้เราจะไปสู่เรื่องที่มันหลุดโลกยิ่งกว่าเดิมอีก ถ้าการหาพลังงานให้ เอ ไอ บนโลกมันยากนัก แล้วถ้าเราย้าย Data Center ทั้งยวงขึ้นไปไว้บนอวกาศซะเลยล่ะ ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยใช่ไหมครับ ที่ที่เรากำลังพูดถึงกันก็คือวงโคจรระดับต่ำของโลกหรือ LEO ครับ มันเป็นบริเวณที่ใกล้พอที่จะส่งข้อมูลกลับมายังโลกได้ไม่ยาก แต่ก็สูงพอที่จะเข้าถึงแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดในจักรวาล นั่นก็คือดวงอาทิตย์ ที่ให้พลังงานได้ฟรีๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ทีนี้ภาพของ Data Center ในอวกาศเนี่ย มันไม่ใช่ตึกใหญ่ ๆ หลังเดียวนะครับ แต่เป็นเหมือนฝูงดาวเทียมเล็ก ๆ นับร้อยนับพันดวง ที่เชื่อมต่อถึงกันด้วยเลเซอร์ แล้วก็ทำงานประสานกันเหมือนเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์ที่ลอยอยู่บนฟ้านั่นเอง ซึ่งไอเดียเนี้ยมันก็มีความขัดแย้งในตัวเองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือด้านหนึ่งมันก็ฟังดูเหมือนโลกในอุดมคติของการประมวลผลเลยนะ แต่อีกด้านหนึ่งความเป็นจริงในอวกาศ มันก็โหดร้ายและเต็มไปด้วยอันตรายแบบมหาศาลเหมือนกัน คือถ้าเราลองเอามาเทียบกันบนกระดาษแบบนี้ ผลลัพธ์มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ อวกาศเนี่ยให้ทั้งพลังงานฟรี การระบายความร้อนก็ฟรี ที่ดินก็ไม่ต้องซื้อ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะทำให้ต้นทุนการดำเนินงานมันถูกกว่าบนโลกถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว คนที่สนับสนุนแนวคิดนี้อย่างอีลอน มัสก์นี่ก็มองโลกในแง่ดีแบบสุดๆเลยนะครับ เขาถึงกับบอกว่าอนาคตแบบนี้เนี่ยอีกแค่ไม่เกิน ห้า ปีก็มาถึงแล้ว แต่ในทางกลับกัน ผู้นำในวงการอย่างเจนเซ่นหวง ซี อี โอ ของ NVIDIA กลับมองว่า แฮ่มันก็เป็นแค่ความฝันน่ะ เพราะเขามองเห็นอุปสรรคทางเทคนิคที่มันใหญ่หลวงมาก ๆ ที่ยังขวางทางอยู่ และนี่ก็คือมุมมองจากฝั่งวิศวกรและคนที่ไม่เห็นด้วยครับ ซึ่งมันก็คือความจริงที่โหดร้ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรังสีคอสมิกที่คอยทำลายชิปตลอดเวลา หรือปัญหาเรื่องการระบายความร้อนในสภาวะไร้อากาศที่มันยากมากๆ แล้วที่สำคัญที่สุด ถ้ามีอะไรพังขึ้นมาเนี่ย เราส่งช่างขึ้นไปซ่อมไม่ได้นะครับ เสียคือเสียเลย แถมเทคโนโลยี จี พี ยู มันก็ไปเร็วมาก แค่ สองถึงสาม ปีก็ตกรุ่นแล้ว ปล่อยขึ้นไปแป๊บเดียวก็เก่าซะแล้ว สุดท้ายแล้วเราก็เลยมาถึงทางแยกที่ต้องเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นี่แหละครับ โดยมี สอง เส้นทางที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงรออยู่ข้างหน้า คำถามสุดท้ายก็คือ เราจะเลือกทางไหน เราจะเดิมพันกับการควบคุมพลังปรมาณูบนโลก พร้อมกับยอมรับความเสี่ยงทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้น หรือว่าเราจะกล้าพอที่จะเอื้อมมือไปให้ถึงดวงดาว ไล่ตามความฝันที่อาจจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ หรือมันอาจจะกลายเป็นแค่ความพยายามที่ล้มเหลวและสูญเปล่า เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับ